มานี่ โอ้ย ให้ให้ยังเลยเนี่ย ฮะ
เสียใจ
เสียใจน้ำน้ำเพชรที่เราตายในพระธาตุนี่ตี
บ่ได้เสียใจน้ำนางเพียง
ให้ให้ยังสนะ
เงินดิจิตอลกูขึ้นนานใดแท้
พี่น้องศรีสะเกษก็ไม่ได้ได้ทาเฟสสองเฟสสอง
ตัวกูว่าสั่นเดี๋ยวนี้อยู่เลขสามมาท่านได้ไปหอดใสอยู่
เป็นว่าใกล้แล้วใกล้แล้วเจ๊ใกล้แล้ว
กูจะเอิ้นเจ๊เจ๊อะไรมันมันกะหรี่ได้นี่
โอ้ย ไม่ใหญ่สนะยังว่าพี่ไม่ใหญ่
โตปากเอาดิ
เอา เนาะเอิญนะอีลาอีลาอีลาว่าพี่อีลาเออ
เออกูมีใครเนี่ย
ให้เฮ็ดหยังเสียอกเสียใจยังว่าให้สะอื่นคักแน่แท้
ผัวป๋า
ผัวป้า
โอ้บ่แม่นป๋าผัว
โอ้ยเนาะอันเดียวกันนั่นละ ปีกายนี่คือเฮ็ดบุญมวนกรุ๊ปอยู่บวชลูกไส้ปีกายนี่จ้างฮอดหมอลำมาสิปากันได้แบบใด
ก็ย้อนพี่กายหันละ
เป็นยังอ่ะ
มันเห็นคนมางานหลายมันเลยเอาเงาจับ
เห็นคนมาเบิ่งหมอลำสิ่งหลายปีกายนี่เอาเมียไหม โอ้ยแต่ต้นต้นโอ้ยเดี๋ยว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 ยังว่าพี่จากน้อยนะครับอีหลาโอ้ยเนาะมามือนี้เสียซอยแบบไหนเนาะเนี่ยเนาะ
นายอำเภออยู่ปะ
นายอำเภอ
จ้า
นั่นอยู่อยู่ครับคืออะไรอยู่อยู่เออ สิเฮ็ดอย่างมาคือเด็กมาหานายอำเภอ
มาจดทะเบียนยากับผัว
โอ้ สิจดทะเบียนยาน้ำผัว
จ้า
คิดดีไปบ่แม่นมาลงไปหาเที่ยวหาเด่นซื้อบ่ได้มาซื้อติ
มันมาเขาเงี้ยสิบเอ็ดมือแล้ว
โอ้ยหาเราไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่อย่าเฝ้าตัดสินใจไว้ปานนั้น โอ้ยสรุปว่าสิย้ายอีหลีติ
จ้า
โอ้ยเนาะไปจับบัตรคิวถ่ายทางคุณจากข้าวหนึ่งสนะ
ยานหมดอุยปุยอยู่เด้อมือแรง ตอนเศร้าเขาแต่ง ฉันลงส่งตัวสาวญี่ปุ่นอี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  เป็นแม่บ้านค่ะ
เป็น
ทำงานในอำเภอนี่แหละ เพจนี้มาแรงเผื่อจะไม่ได้ผัวเขาสักคน
ปาดเหตุการณ์ที่อำเภอเมืองศรีสะเกษมาจากปีแล้ว
ทำงานมาสี่ห้าปีแล้วค่ะค่าตัว สามร้อยสี่สิบต่อวัน ทำมาหกเจ็ดปีก็สามร้อยสี่สิบต่อวันเหมือนเดิม
โทษค่ะ
นี่อย่างครับ
เรื่องอำเภอเขาก็ให้เอาหมามาเลี้ยงตี
โอ้ ย โมเมนหมาเนี่ยนะเนี่ยแม่บ้านประจำอำเภอเมืองศรีสะเกษเนี่ยนะเนี่ย
โอ้ยไก่มันหอมแดงแล้วก็ตีเน่าจนขายไม่ได้เนาะ
จะถ่วงแล้วปะนั่นเราเป็นแม่บ้านดีเด่นอยู่ที่นี่ครับ
เรียกว่าดีเด่นต่อ
เป็นยังไงอ่ะ
โอ้ยเป็นตะตอดโคตรปวดฮะ
แล้วกวาดทำความสะอาดเหตุการณ์ดีเป็นคนตาฮัก
ใครนี่ ใครนี่
เพลินครับเพลิน
เอาเพื่อน
เออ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  เอาเอาโอ้ยเอาเข้าไปเอาเข้าไปแล้ว
คือไอ ผัวป๋า โอ้ประมาณป๋าผัว
โอ้ยอันเดียวกัน
มันจดทะเบียนยากับผัว
โอ้เอาจดทะเบียนยังนั่งที่นี่จากข้าวเด้อค่ะเด้อค่ะเด้อค่ะธุรการเกิน
ไม่มันเกิดเป็นไง ไม่ยังอ่ะ
อยากกินกาแฟ
โอ้
อยากกินกาแฟซื่อๆไง โอ้ยนั่งชาอยู่นี่
เออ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 
จังดี
หากิน
จังดีก็เลยดูแลพระเอก
เออจับบัตรคิวทางนี้นั่นละ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ยว่า
โปไหม
โอ้แล้วเนาะ
ไม่โปนะแขนยาวเลย
เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอามาอย่างน้อนี่น้องเป็นตาฮักแท้
มาถ่ายบัตรประชาชนค่ะ
โอ้ บัตรประชาชนหมด ดูเผินๆแล้วอ่ะ
ค่ะ
เหมือนไม่ใช่คนไทยเลยอ่ะ
เป็นลูกครึ่งค่ะ
เป็นลูกครึ่ง
ใช่ค่ะแม่เป็นเจ้าของร้านพ่อเป็นแขกค่ะ
โอ้ แสดงว่าต้องพูดภาษาอังกฤษได้แน่นอนพูดฝรั่งเป็นไหมล่ะ
ฮะ
พูดฝรั่งเป็นไหมเนี่ย
เคยพูดค่ะ
เคยพูด
ใช่ค่ะ
พูดอะไรว่าเป็นบ้างนี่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 คนนี้เขาเคยเป็นเมียฝรั่งมาก่อนลองลองพูดฝรั่งให้ฟังกับคนนี้หน่อย
พูดใส่ใครคะ
อีแม่บ้านก็ได้นี่นี่อีแม่บ้านเดี๋ยวแม่บ้านแม่บ้าน
ฮะ
ลูกเครื่องลูกเครื่องมา
ลูกครึ่ง
เออเขาจะพูดฝรั่งให้เลย
พูดใส่คนนี้เหรอคะ
พูดแต่คนนี้เลยคนนี้เก่งเออเป็นแม่บ้านเก่งภาษา
หนูก็อยากฟังค่ะภาษาฝรั่งพูดให้หนูฟังหน่อยค่ะ
รอแป๊บนึงค่ะ
ตายแล้วเกิดมาไม่เคยได้ฟังภาษาฝรั่งสักที
มึงต้องไปใส่คนนี้เหรอเพชร
ครั้งแรกนี่แหละค่ะได้ภาษาฝรั่ง
ได้คนแรกเนี่ยมันเป็นเลย
แตงโมหนูก็พูดได้นะคะ
มันคนละพูดหนู
ฮะ
พูดหมายถึงบ้านมันคือเว้าเนี่ยเว้าไหม speak ว้าว speak มันไม่พูดแบบนี้
อ่ะไม่ใช่พูดฝรั่งออกจากปากเหรอคะ
โอ้ยมันไม่ใช่แบบนั้น
เต็มเต็มเลย
โอ๊ยเพชรมึงฟังเอาเดี๋ยวกูว่าอยู่น้ำดอกกูย่านพูด
เต็มเลย
กูย่านกูได้พูด
แม่บ้าน
ฮะ
นายอำเภอไปไหนคะ
นายนาย นายอำเภอยังไม่มา
หนูมาถ่ายบัตรประชาชนค่ะ
ไม่ใช่บัตรประจำบัตรประจำประชาชน
ได้ค่ะ ได้
รออยู่ไปนั่งรอเลยค่ะ
ไปนั่งไหนคะ
ไปนั่งรออยู่กับคนนู้นเลยค่ะ
แม่บ้านจะให้หนูไปนั่งรอกับหมาเนี่ยเหรอคะ
มาที่ไหน คน
คนเหมือนกันเหรอคะ
คนค่ะ รอเลยนะคะนั่งรอเลยนะคะ
ได้ค่ะ
นั่งเลยนะคะ
หนู หนูเต็งเต็ง หนูเต็ง
แต่งได้ไงแฟนบวชยังไม่ถึงเลยพี่เซล่า
มึงนางเต็งกูอีควาย
เป็นอะไรคะ
ให้
หันหน้ามาคุยกันสิ
ไม่ต้องมาพูด
นี่ แม่บ้านแม่บ้านย่าหนู ฮะ ย่าหนูแม่พี่เติ้ล เอาเหรอ ใช่เอา ย่าย่ามุกเหม็นปากเราเล่นแล้วนะปีที่แล้วนะ เราเล่นแล้วนะปีที่แล้วมุกนี้อะ
กูไม่ได้เล่นมุก
เอาไหม
เหม็นจริง
ย่ามาทำอะไรล่ะคะ
ย่ามาจด
จดทะเบียนสมรส
จดทะเบียนยานะกูมึง
ถ้าเป็นตะผัวปลาให้ผู้ให้แบบนี้เนาะ ย่ามานี่หนูจะเล่าอะไรให้ฟัง มานี่
มึงอย่า
มาเต่ามามามา
มึงอย่าพูดฝรั่งใส่ย่านะ
พูดไทยนี่แหละค่ะ
แม่เต่ามา สวัสดีค่ะ ตุ๊กตาไงคะ ตุ๊กตาไก่ชน ตกมาปีนี้ฉันมีผัวแล้วค่ะ มีผัวเป็นเท่าแก่นะคะ ไม่ได้รวยค่ะ ทั้งเท่าทั้งแก่เลยค่ะ หัวล้านด้วย ใครเที่ยวเต้ย จะเปิด ยูทูบ ฟังอยู่บ้านเลย พี่ พี่ ฮะขยับรถให้หน่อยค่ะ ขยับรถเอาตรงไหนล่ะ คันหีค่ะ
คันหีไม่เกี่ยวกับขยับรถ
ไม่เกี่ยวหรอ
เออ ถ้าคันจริงๆนะพี่จะยุยยุยให้นะ
ว้าย คนหลวงคนไหลจะมายุ่ยอะไร
อ่ะ พี่คะ ไปดูรถหน่อยค่ะยางแบน
ล้อไหนอ่ะ
ล้อเล่น
อะไรที่เขาเอาหรือ
โอ้
ย่าย่า
อะไร
ดูนั่น
ทำไม
ฝรั่งพาหมามาเดินเล่น
เอง
อะไร
มันว่าใครเป็นหมา
ว่าตัวเองมั้ง
ว่าฉัน
เออ
ว้า
แล้วตัวเองใจเย็นๆวันนี้เป็นวันมงคลของเราวันจดทะเบียนสมรสของเรา
ใจเย็นๆนะกูเด้อเจง
อะไร
วันนี้เป็นวันจดทะเบียนสมรส
ใช่แล้ว
ตัวเองมีอะไรเป็นของขวัญให้เขาไหม
เอาทองไปไหม
ฮะ ทองเส้นนี้เหรอ
เออ
เอาไม่เอาได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขากลัวเป็นทองปลอม
โอ้ยเก้าสิบเก้าจุดเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์นู่น
โอ้โห เขามีแต่เก้าสิบเก้าจุดเก้า
จะ
พี่ไอ้ไข่ไปไหนอ่ะปกติมีพี่ไอ้ไข่นะ
ไม่อยู่แล้ว
ไปไหนอ่ะ
ไปอยู่โหนกระแสแล้ว
เอานั่งรออยู่นี่เดี๋ยวเฮียจะไปจับบัตรคิว
อย่าไปนานนะที่รักก็คิดถึงตัวเอง
คิดถึงเขาเหรอ
เออ
เอากอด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 
มา มาจุ๊บปากเรา
โอ๊ย
อาบน้ำอาบท่าบ้างไหมนี่
อืม
ทำไมไม่อาบน้ำอาบท่าใช้สบู่อีกอนถูมันสะอาด
บิ๊กซีปิดนะ ล็อกกุญแจอย่างดีเลย
หมอลำมาเขาก็ อีปอบนี่มึงเรียกอะไรแกแก
เรียกเธอไง
มึงเรียกกระต่ายเหรอ
เรียกหมา
สองรอบแล้วอีปอบนี่มึงเป็นใครมาด่ากูมึงว่าหมานี่
จำไม่ได้เหรอคะ
ใคร
ผู้สาวหน้าไงคะ
ผู้สาวหน้า
ใช่
อ๋อ อีเหี้ยนี่
หันไปทางนู้นอย่าหันมาทางนี้
ดังมากใช่ไหมผิวดี
ถ้าจะว่าอย่างนี้เปลี่ยนชื่อแล้วค่ะ
เปลี่ยนชื่อ
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรเหรอ
ชื่อน้องหมูเด้งค่ะ
หมูเด้ง
ใช่ค่ะ
มึงเป็นควายเหรอ
ฮิปโป
ฮิปโปอะไรจะมาตัวใหญ่แท้
ฮิปโปก็ดังจะตายพี่สาวมากับพี่เดียเอ่อคุณเดียตื่นทำเหรอคะ คนตื่นทำเหรอ
หัวกู
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตอะไรคะ
อ่าไม่สบายค่ะ
อ๋อไม่สบาย
พูดช่วยหน่อยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวจะช่วยกัน
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
สำหรับใครที่ชอบดราม่า
สำหรับใครที่ชอบดราม่า
ไม่ขายให้นะคะ
ไม่ขายให้นะคะ
ดูปากนะคะ
ดูปากนะคะ
ป่วยอยู่ค่ะ
ป่วยอยู่ค่ะ
ใครที่ดราม่าเก่งๆไปดูวงอื่นค่ะ
ใครที่ชอบดราม่าเก่งๆไปดูวงหอย อีปอบเป็นพาทัวร์ลงกู มึงมาทำอะไร
มาถ่ายบัตรประชาชนค่ะ
มาถ่ายบัตร
ใช่ค่ะ
อีนั่นเป็นอะไร เอาแดกมาสิดาแล้วอีปอบเนี่ย
ของหนู
ห่วงแต่แนวกินแนวกิน
ขอโทษค่ะ
มันเป็นอะไร
เป็นผู้หญิงค่ะ
กูรู้อยู่ว่าเป็นผู้หญิงทำไมมันถึง
อ๋อสงสัยจะเสียวค่ะ
โอ๊ยเสียวมันจะร้องอ้ออย่างเดียวเหรอ แต่กูจะกัดผ้าห่มเลย เดี๋ยวกูไปสัมภาษณ์มันเอง
ไปสัมสอนดูสิคะ
สัมภาษณ์ พี่ พี่
จ้า จะไปไหนล่ะ
อยู่พี่ เป็นอะไร
ให้ค่ะ
รู้อยู่ว่าให้เราเป็นยังไง
ป๋าผัว
ป้าผัว
จ้า
เว้ย ได้ด้วย เรียกมาสิดา ไปซอยวะ
วัดฟัง
เจ้าก็ต้องให้ดอกเอื้อยไปหยอกเจ้าซื้อๆไม่ยิบดีนะคอยนี่ก็ได้ผัวใหม่ก็มาจดทะเบียนสมรส
จ้า
ตัวแม่จดทะเบียน
จ้า
ตัวได้ผัวจังหวัดยัง
อุ้ยผัวเขาเป็นคนโคราช
เฮ้ยไอ้หยังก็มาเอาผัวจังหวัดเดียวกันน้ำใหญ่
เอาผัวเจ้าอยู่จังหวัดไหน
นครราชสีมาพุ่นเนาะ
จังเดียวกัน
อำเภออย่างหัวโต
อำเภอไก่ชีแก
คนละอำเภอลำใหญ่
อำเภอจะอยู่อำเภอไหน
เฉิงสางผุนนะ อันเดียวกันย่า หัวโตขึ้นที่ผมดกปกไหลเนาะล่ะ
บอดี้ไม่ใช่งอนต่อ
หัวใหญ่มายั่งจักเสียนเลย
ร่างเจ้าน่ะ หัวเจ้านี่กุยบ่
อุ้ยเวลานอนน้ำมามันหมาเกียขี่
เฮ้ยหัวเราก็กุยเด้อ
อุ้ยมาดีแต่เป็นจังไง
ข้าว
มันหนักก็กูคนตีนะ
ข้าวเลย หัวเจ้าชื่อว่าจังไหน
หัวใหญ่ซื้อวิน หัวใหญ่ซื้อวิน
ซื้อคือผัวกูแท้ นามสกุลหยัง
วินหัวล้าน
แม่นแล้ว อันนี้มันผัวกู เล่า
อย่าทำย่าหนู
เล่า
ใจเย็น
เต็ม
อะไร
มันเจอเมียเก่าเต็มด้วย
โอ้อีหน้าโยดนั่นเหรอ
ปู
เรื่องมึงนะ
ปู
อะไร
ไหนบอกว่านอกจากย่าแล้วปู่จะซี่หนูคนเดียวเลยคะ
อ้าว
อีนี่ก็เมียเหรอนี่
อืม กูรวดอย่างนี้มึงซี่ลงยังไงนี่
เขามีคติประจำใจ
คติอะไร
ดินดีคือดินล้วน
เออ
ผู้หญิงอ้วนคือผู้หญิงน่ารัก
เดี๋ยวสำนวนนี่คุ้นคุ้น
ไม่คุณได้ไงเมียมึงโพดอยู่
ไหนก็นายอำเภอ
ถึงเวลาถ่ายบัตรแล้วค่ะ แม่มึงนายอำเภอไปใส่บัตร สวยหรอคือบ่มา กูจะไม่ได้เป็นเองสักที ซอยหนูนะคะ
นายอำเภอว่าอยู่ซอยหนูนะ ได้อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
คิวที่หนึ่งครับถ่ายบัตรเชิญเลยครับคิวที่หนึ่งมาเลยครับ
คิวที่หนึ่งถ่ายบัตรมาเลยค่ะคิวที่หนึ่งมาเลยค่ะ
คิวที่หนึ่งมายืนเลยนะครับ
คิวที่หนึ่งมาเลยนะคะ
เดี๋ยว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 หนูมาคนที่สองคิวหนึ่งอยู่นู่นคิวหนึ่งอยู่นู่น
ก็ใช่ค่ะ
เอาใช่ยังไงหนูคิวสอง
คิวหนึ่งมาไม่ได้ค่ะ
โอ้
นั่งให้อยู่ค่ะ
โอเคโอเคงั้นเอาคิวสองก่อนหนูทำอะไรนะถ่ายบัตร
ถ่ายบัตรประชาชนค่ะ
มามามาเท่เท่แม่บ้านมาเดี๋ยวขอเดี๋ยวติดอุปกรณ์ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับขอเวลาหนึ่งนาทีเออเอาตั้งกล้องตั้งกล้องโอเคโอเค
แม่บ้านก็ได้เป็น พนักงานขายบัตรก็ได้เป็น
เออเออนี่แหละโอเคโอเค
คุ้มค่ามาก
มาเลย มามามา
แม่แม่บ้านนายอำเภอเหมือนมาติดตั้งสังกะสีล้อมงานเลย
โอ้ ไม่ไม่ได้ เอ่อคนไม่พอขออนุญาตนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเย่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 จับถ่ายก่อนเนี่ยคนบอกพ่อคนบอกพ่อมาตัวถือไฟบาทเนี่ย
นายอำเภอคะ
ครับ
แม่บ้านหำแป๊บค่ะ
โอ้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้ใหม่นะครับ
หำไหนไม่ใช่หำ
ไม่ใช่ยืนตรงนี้ไปยืนหลังอีอ้วนๆนู้นเออเออยืนยืนเลยครับยืนเลย โอเคครับ โอเค เอาขึ้นสูงอีกนิดนึงครับโอเคครับเอาโอเคพร้อมนะครับ โอ้ยเนาะ กล้องอยู่พี่แม่ โอ้ย
เออเอออย่าหมุนย่าหนูจะตกแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนเอาอีเตี้ยมาถือ
ฮะ
เอาอีเตี้ยมาถือ
เตี้ยไหน
มึงนั่นแหละ
โอ้ยว่าเขาเตี้ยไม่ดูตัวเองเลย
กูไม่ได้เตี้ย
ถอดตังออกดู
ตังอยู่ไหน
เออ
นี่ดำดำ
เกิบเกิบรองเท้า
หนูนั่นแหละหนูน่ารักน่ารักกันแหละตัวเล็กๆนะมาเออเอาจับจับ
ไป อีนี่ไปยืนต้น
เออเออเอาตั้งกล้องโอ้ยเนาะ เอาโอ้ เอา ร้องทำไม
ถ้าหนูไปยืนทั้งไหม หนูเห็นหน้าเขาว่าได้หนูเสียใจอีอีอี
โอ้ ขอโทษทีโอ้ยแฟนเก่าอยู่ข้างนั้นเนาะเดี๋ยวนั่งก่อนครับนั่งก่อนครับ
ว่าไม่ดวงอาทิตย์พ่อกัน
โอ้ยเนาะเอาหนูหนูจับจับผ้าโอเคทำมาหากินช่วยกันโอเคนะครับท่าที่หนึ่งนะครับเราจะถ่ายรูปสองนิ้วก่อนนะทุกคนครับเดี๋ยวถ่ายรูปสองนิ้วก่อนเนาะพร้อมแล้วนะครับรูปแรกสองนิ้วตากล้องพร้อมเลยครับสองนิ้วนะครับ โอ้ยหามึงเลยเนาะ สองนิ้วหมายถึงขนาดรูปไหม
ก็ไม่บอกชัดๆ
ขนาดรูปจะถ่ายรูปสองนิ้วไม่ใช่ชูสองนิ้วได้หรอเนี่ย
หนูก็ว่าอยู่ถ่ายบัตรประชาชน
เอาไหมเอาไหมเปลี่ยนท่าใหม่
ถ่ายบัตรประชาชนอะไรจะใช้รูปนิ้ว
โอ้ยอีนี่ก็ถือต่ำเอาขึ้นสูงอีก สูงอีกนิดนึง
เอาเอาไม่เอาสูงได้ไหมคะ
เป็นไรอ่ะ
หนูตกใจลูกข้างหลัง
ไหนอ่ะมาดูซิ
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เออถือหลับตาก็ได้หนูหลับตาถือหลับตาถือ
โอ้ป้ายอะไรเนี่ย กรุณาอย่ารังแกสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกข้างล่างเลยนะ
อะไรอ่ะ
มีโดมผีกันด้วยเนี่ย
โอ้ย
ขอโทษนะ
ติดตามกันไหน
ขอโทษนะคะคนที่ลมตอนนี้ไปหาหมออยู่ค่ะ คุณหมอแจ้งอาการมาว่าหีเป็นพิษ
โอ้ย
เขากินแต่อาหารเป็นพิษ
พูดอะไรเนาะถือดีๆเอาลูกที่สองเอียงซ้ายหน่อยได้ไหมอ่ะเอียงซ้ายนิดนึงเอียงซ้ายนิดนึงโอ้ย เอียงขวาอีกนิดนึง ก้มลงอีกนิดได้ไหมก้มได้ไหม
แป๊บนึงค่ะหัวต้องไปงาน
โอ้ จะเป็นมึงเอาใจยากเนาะอีหมายเลขสองในคิ้วพื้นเขาทาก้มนิดโอ้ย ยืนตรงๆยืนตรงๆเฮ้ยไม่ต้องเข้าใจอย่างเนาะ เอาสิดีกว่า
คะ
ยิ้มได้นิดหน่อยยิ้มได้นิดหน่อย
ยิ้มได้นิดหน่อย
ใช่ แต่ห้ามเห็นฟันยิ้มได้แต่ห้ามเห็นฟันนะหนึ่งสองสามยิ้มนะครับยิ้มหน่อย
เฮ้ย กูท่านได้กินข้าวเที่ยงนี่ ไทยนี่นะสิ ยืนดี
เท เท เที่ยงพอดี เที่ยงพอดี
เป็นอย่างกับเที่ยงค่ะ
พักเที่ยงพักเที่ยงพักเที่ยงเอา
เที่ยงแล้ว
พักเที่ยงครับหมดเวลาแล้วครับพักเที่ยง
หมดเวลาพักเที่ยง
เดี๋ยว
พักเที่ยงครับพักเที่ยงพักเที่ยง
เดี๋ยว ให้คอยจดทะเบียนสมรสก่อน
พักเที่ยง เคยมาบอกเพื่อ
พักเที่ยงยังไง
ได้เวลาเที่ยงก็คือพักกินข้าว
เอา
ผู้ใดเฝ้านักขายอยู่นะ
เอาเบิร์ดมือกูไม่ได้ยังกี่มือนี่ ไม่ไม่ต้องจดหรอกครับไปหาสี่เหลี่ยมสี่หัวไปห้อง
มาทำงานก็มาทำงานสายยังมาจะมาพักเที่ยงตรงเวลาอีก คุณนึกว่าเป็นแต่อำเภอเมืองหนองบัวลำพู ย่า ย่า ไม่ต้องไหนเนี่ย พ่อ